พิธีศิวปูจา ในวันมงคลสูงสุดแห่งพระศิวะ มหาศิวราตรี วันแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ปีนี้ตรงกับวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 พิธีศิวปูจา ณ พิฆเนศวรเทวาลัย บูชาถวายแด่มหาเทพศิวะ พระองค์เป็นเทพแห่งการทำลาย เพื่อการเกิดขึ้นใหม่ และเป็นวัฏจักรของธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลง การบูชาพระองค์เป็นการแสดงความเคารพ และขอพรให้เกิดความเป็นมงคล ความสงบ และการปัดเป่าพลังด้านลบออกจากชีวิต ความสำคัญของพิธีศิวปูจา ชาวฮินดูมีคติความเชื่อว่า 1. จะนำความสุขและความสงบมาสู่ชีวิต พระศิวะเป็นมหาโยคี และเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบภายใน การบูชาพระองค์ช่วยให้จิตใจสงบและเกิดสมาธิ 2. ขจัดอุปสรรคและพลังด้านลบ พระศิวะเป็นผู้ทำลายสิ่งไม่ดีและความทุกข์ บูชาพระองค์ช่วยป้องกันเคราะห์กรรม และเสริมดวงชะตา 3. ประทานพรด้านสุขภาพและอายุยืนนาน การสวดมนต์และบูชาพระศิวะ เชื่อว่าช่วยขจัดโรคภัย และทำให้มีสุขภาพแข็งแรง 4. เสริมดวงความรักและชีวิตคู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำบูชาในเทศกาลศิวราตรี เป็นวันสมรสแห่งพระองค์และพระแม่ปารวตี ทำพิธีศิวปูจา ณ พิฆเนศวรเทวาลัย 1. สรงสนามศิวลึง พิธีอภิเษกกรรมด้วยน้ำปัญจอมฤตทั้ง 5 เพื่อเป็นการชำระล้างพลังงานด้านลบ 2. ถวายใบมะตูมแห่งศิวเทพ 3. ถวายแสงสว่างแด่พระองค์ 4. สวดมนต์ถวายมันตรา 5. ถวายอาหารที่พระองค์ทรงโปรด โคยาบาฟี่สีขาว และลาดูปัญจเมวา 6. ทำพิธีอารตี ซึ่งจะมีกุรุจีโดย Master Best อาจารย์เบสธินกรเจรจาปรีดี จะนำทำพิธีและอธิบายทีละขั้นตอน นำถวาย และสวดมันตราจากพระเวท ทำบูชาไปพร้อมๆกัน ด้วยความสุขความสบายใจ ทำพิธีเสร็จรับประสาทสุดพิเศษ ขนมที่น้อมนำถวายพระองค์ และยังมีแผ่นทององค์พระศิวะ และเมล็ดรุดรักษาน้ำตาพระศิวะ เพื่อความเป็นสิริมงคล สามารถเข้ามาทำพิธีศิวปูจาได้ด้วยตนเองณพิฆเนศวรเทวาลัย สำหรับผู้ศรัทธาที่ไม่สะดวกเข้ามาทำพิธีด้วยตนเอง สามารถฝากถวาย ฝากชื่อ ฝากดวง เพื่อทำพิธีศิวปูจาได้ 3 รอบ โดย Master Best จะเป็นตัวแทนถวายให้ และมีการถ่ายทอดสด 3 รอบ รอบ 11 นาฬิกา 14 นาฬิกา 18 นาฬิกา และรอบพิธีใหญ่มหามังคลาอารตี รอบ 20 นาฬิกา 30 นาที พิธีศิวปูจาในวันมหามงคลแห่งศิวเทพ มหาศิวราตรี พุธที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ ณ พิฆเนศวรเทวาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ส่งเสริมความสงบและ